ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
และสิ่งที่มันเกิดขึ้นในคุกของเราเนี่ยมันเป็นการประจานไปทั่วโลกมันมันมันบ่งบอกถึงความล้มเหลวอ่ะของทางกระบวนการยุติธรรมของเรานะครับคุณคิดดูว่ามันเป็นความอัปยศมันถึงไม่กลัวไงไอ้คนทำความผิดอ่ะนะจีนเทามันถึงเกลื่อนเมืองสแกมเมอร์ถึงเกลื่อนเมืองและพวกเนี้ยผมกะเลยนะผมจะทำคุกพิเศษให้มัน ผมจะเอามันไปอยู่ไอ้บนเกาะเกาะตะลูเตาอ่ะ คือให้มันหนีไม่ได้มันโดดลงมาก็ฉลามก็งับไข่มัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเมแล้วพอเพิ่มมาตราหนึ่งห้าเจ็ดกับคอร์รัปชันเป็นประหารชีวิตเนี่ยผมเชื่อว่าไอ้คนประหารชีวิตมันคิดหนัก ไอ้ไอ้ไอ้คนที่ไอ้คนที่คิดจะโกง เพราะมันตายจริงนะบางบางคนมาบอกว่าอ้าวแล้วทำแบบนี้ไอ้พวกตัวเล็กตัวน้อยส่วนใหญ่มันมันจะตายไม่ถึงตัวใหญ่ก็ไอ้ตัวเล็กตัวน้อยมันอาจจะมันอาจจะมันอยากจะทำความผิดก็ให้มันตายไปจนมันตายหมดแล้ว ไอ้คนที่คิดจะทำนี้มันตายหมดแล้วไอ้ตัวใหญ่อ่ะมันก็ไม่มีใครใช้ถูกไหมคุณนุ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับช่วงนี้น่าจะอ้วนๆนิดนึงนะครับพอดีทานเยอะต้องขออภัยคุณผู้ชมนิดนึงนะครับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับเป็นเป็นแขกที่ทุกท่านชื่นชอบแล้วก็บางคนบอกว่าจะลงคะแนนเสียงให้ท่านนะครับพลเอกรังษีกิติยาทรัพย์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับคุณนุฮะและผู้ชมผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับถามเรื่องที่ฮอตในสัปดาห์นี้ก่อนนะครับก่อนจะเข้าเรื่องกัมพูชาเรื่องเกี่ยวกับเรือนจำนะครับที่มีการส่งผู้หญิงเนี่ยนางแบบอินเตอร์คนจีนเนี่ยเข้าไปส่งสวยให้กับนักโทษจีนเทาท่านคิดว่าถ้าท่านเป็นนายกเนี่ย ท่านจะจัดการเรื่องนี้ยังไงฮะ
คือแบบนี้ เราเห็นภาพเห็นข่าวนะครับว่ามันเกิด ความอัปยศในคุกของเราเนี่ย โดยไอ้จีนเทาเนี่ยมันก็คือไอ้พวกสแกมเมอร์เพราะนั้น มันมันเป็นการส่งสัญญาณให้คนไทยทั้งประเทศรู้ว่าไอ้เงินสแกมเมอร์เนี่ยมันน่ากลัวจริงๆนะครับเพราะเงินมันเยอะแล้วมันหาง่ายแล้วมันได้เร็วเพราะนั้นมันกล้าใช้เงินที่จะมาฟาดหัวข้าราชการเรา และสิ่งที่มันเกิดขึ้นในคุกของเราเนี่ยมันเป็นการประจานไปทั่วโลกนะครับ ซึ่ง มันจะมันมันมันบ่งบอกถึงความล้มเหลวอ่ะของทางกระบวนการยุติธรรมของเรานะครับเพราะมันเป็นไปได้ไงว่าไอ้จีนเทาพวกนี้ซึ่งมันหลอกลวงคนทั้งโลก นะมันยังมีหน้าคือ มีความสะดวกสบายไม่ว่าจะมีตู้เย็นมีแอร์มี ไมโครเวฟนะครับ แม้กระทั่งไอ้ตัวที่ สามารถสั่งนางแบบนะบินตรงมาเพื่อมันร่วมประเวณีกันในคุกนะและไอ้ห้องเนี้ยก็ดันติดกับห้องผบ.เรือนจำด้วย นะครับมันเป็นความอัปยศของคนไทยด้วยนะครับ มันน่าอายนะว่ากระบวนการยุติธรรมเรามันถึงล้มเหลวได้ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นถึงถึงบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันมาจากการคอร์รัปชัน นะการผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดซึ่งพรรคเศรษฐกิจเนี่ยมีนโยบายแน่ๆอยู่แล้วถ้าว่าผมได้เสียงข้างมากเนี่ยผมจะแก้กฎหมายคือไอ้โทษคอร์รัปชันเนี่ยนะครับรวมถึงไอ้มาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ย ประหารชีวิตทั้งผู้ให้ผู้รับ นะครับแล้วก็โทษประหารโทษจำเนี่ยจะไม่มีการลดโทษเพราะนั้น
อืม
จะจีนเทาเขมรเทาถ้ามันมาทำความผิดในเมืองไทยอ่ะตายเรียบรวมทั้งไอ้ข้าราชการที่ยอมซิโลราบกับที่เขาเอาเงินมาฟาดหัวเนี่ยมันมันก็ต้องตายตกไปตามกัน
อืม
นะครับหรือว่าติดคุกตลอดชีวิตก็ต้องตลอดชีวิต ไม่ใช่ตลอดชีวิตจริงๆแล้วติดแค่แปดปี นะมันต้องไม่มันมันต้องเพิ่มโทษแล้วนะครับซึ่งอันนี้เป็นนโยบายหลักข้อที่สามของพรรคเศรษฐกิจ นะถ้าประชาชนเห็นภาพที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยเราตอนนี้นะครับไม่ว่าการถล่มของตึกสตงนะไอการที่จีนเทาเนี่ยมันมาเหยียบหน้าเรานะมันมันทำผิดจับมันขังคุกมันยังอุตส่าห์มีสิ่งอำนวยความสะดวกนอนห้องแอร์กินของร้อนนะครับแล้วแถมยังเอานางแบบมาล่อนะ มาร่วมรักกันในคุกอีก คุณคิดดูว่ามันเป็นความอัปยศมันถึงไม่กลัวไงไอ้คนทำความผิดนะจีนเทามันถึงเกลื่อนเมืองสแกมเมอร์ถึงเกลื่อนเมืองเพราะนั้นเนี่ยมันได้เวลาแล้วนะที่คนไทยเนี่ย จะต้องลงโทษไอ้นักการเมืองเทาไอ้ข้าราชการเทาไอ้นักธุรกิจเทาพวกนี้ นะโดยเฉพาะไอ้พวกจีนเทาเนี่ย
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านกำลังจะบอกว่าถ้าเราเพิ่มการประหารชีวิตจริงๆโดยไม่ใช่ประหารชีวิตปลอมๆที่แบบว่าบอกประหารชีวิตแล้วสุดท้ายแล้วก็ติดคุกแค่ยี่สิบสามสิบปีแล้วก็ออกมาเนี่ยมันจะเป็นตัดวงจรอุบาทของการของการสีเทาของทั้งข้าราชการแล้วก็รวมไปถึงนักการเมืองด้วยใช่ไหมครับรวมไปถึงเรื่องสตงด้วยตึกสตงซึ่งตอนนี้เนี่ยคนไทยก็ถามว่าเอ๊ะตึกมันถล่มไปทั้งทีเนี่ยยังหาตัวคนผิดยังไม่ได้สักทีเลยอะครับ
ก็ผมต้องบอกไงเมื่อมันโทษมันแรงเนี่ยมันไม่เห็นกล้าช่วยหรอกไอ้กล้าการช่วยมันก็โดนหนึ่งห้าเจ็ด นะไอ้ตัวจีนเทาอ่ะมันก็รู้ว่าถ้าเกิดมันมาทำความผิดในเมืองไทยต่อไปมันตายจริงก็การที่มันหนีเพ่นออกมาจากประเทศจีนเพราะประเทศจีนเขาจับไอ้พวกหานี่ประหารชีวิตหมดคุณนุกมันถึงหนีมาเขมรหนีมาไทยหนีมาพม่านี่ไงคุณนุกแล้วมันก็มาก่อความระยำไว้กับประเทศเรานะทั้งพม่าทั้งเขมรโดนหมด นะครับเพราะนั้นเราจะต้องไม่ปล่อยมันอีกแล้วนะครับเพราะจีนเนี่ยเขาประหารชีวิตไอ้พวกนี้ไปเกือบสี่หมื่นคนแล้วคุณนุก
ครับ
แล้วแล้วแล้วเขาติดคุกเนี่ยเขาไม่ให้ติดคุกฟรีๆนะไม่ใช่มานอนห้องแอร์สั่งนางแบบมาล่อกันในคุกนะเขาให้ไปทำงานนะครับทำงานแบบไอ้พวกงานที่ต้องใช้แรงงาน
อืม
คุณโนมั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 นเหมือนตายทั้งเป็นเนี่ยแล้วการลดโทษเนี่ยมันจะต้องไม่มีแล้วสำหรับไอ้คดีความผิดพวกนี้ คือถ้าศาลตัดตัดสินตลอดชีวิตก็ตลอดชีวิตยี่สิบปีก็ยี่สิบปีและพวกเนี้ยผมกะเลยนะผมจะทำคุกพิเศษให้มัน
อืม
ผมจะเอามันไปอยู่ไอ้บนเกาะเกาะตะลูเตา คือให้มันหนีไม่ได้มันโดดลงมาก็ฉลามก็งับไข่มัน นะครับ คือเราต้องเอาจริงแล้วกับคนพวกนี้นั้นนั้นนะ สุจริตชนน่ะมันมันอยู่ไม่ได้คุณนุ ไอ้ข้าการดีๆเนี่ยเขาก็เขาก็เบื่อหน่ายนะเพราะมันจะมีไอ้ข้าการเลวบางส่วนที่มันยอมรับใช้ไอ้คนพวกนี้
อืม
นะครับแล้วกฎหมายก็ไม่เป็นกฎหมาย
อืม
เอาถ้าเนี่ยถ้าถ้าพรรคเศรษฐกิจแก้กฎหมายได้นะ ได้เสียงข้างมากมานะไอ้พวกไอ้เหตุที่เกิดในคุกเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยตายเรียบ ถูกไหมครับ
ครับ
ตายเรียบเลยเนี่ยทั้งไอ้เจ้าที่คุกแล้วก็ไอ้ ไอ้จีนเทาพวกเนี้ย มันไม่รอด
ครับ ครับ ทีนี้ถามท่านนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้กฎหมายประหารชีวิตจริงๆเนี่ย มันจะมีพวกโลกสวยอะฮะ มันบอกว่า เอ๊ะ มันจะขัดกับสิทธิมนุษยชน หลายประเทศเขาเลิกการประหารชีวิตโดยการฉีดยาแล้ว ทำไมประเทศไทยเนี่ยล้าหลังอะไรเงี้ย ท่านจะตอบไปพวกโลกสวยเนี่ยว่ายังไงอะครับ
ผมจะถามมันแบบดีๆก่อนว่า แล้วมึงให้กูทำยังไงเพื่อจะจัดการคนพวกนี้ สองเนี่ยผมเชื่อว่าใครเสอะพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย ทัวร์มันจะลงแบบคราวที่แล้วอะนะครับเราก็เห็นอยู่แล้วไอ้พวกโลกสวยคราวที่แล้วก็เข็ด เข็ดไปอีกนานใช่ไหมครับเพราะวันนี้คนทั้งประเทศเนี่ยเขาทนไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมพวกนี้ แล้วผมบอกให้เล่นของพวกนี้เนี่ย เหมือนกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเขาพูดไว้อะการที่ทำให้คนเลวเนี่ยมันไม่สามารถทำเลวต่อไปได้ก็คือทำให้มันเสียชีวิต นี่คือคำอมตะเลยนะ แล้วเขาก็ใช้ได้ผลถูกไหมครับ
ครับ
ไว้ก่อนประเทศจีนเนี่ยคุณรู้ป่ะการคอร์รัปชันเนี่ยไม่ได้แพ้ตอนนี้นะ ไม่ได้แพ้ประเทศไทยตอนนี้นะหนักกว่านี้ด้วยซ้ำไปเพราะคนเขาเยอะอ่ะเขาพันสี่ร้อยล้านเนี่ยความผิดมันโอ้โหเป็นล้านล้านคดี นะพอพอเจอตายจริงเข้าไปอ่ะตอนเนี้ยทุกอย่าง เรียบร้อยหมดมีไอ้พวกเล็ดลอดก็มีก็ ก็ฆ่าไปเรื่อยๆจนกว่าไอ้พวกนี้มันจะหมดโลก นะครับ
ครับ
มันก็มันก็ต้องเป็นเป็นแบบนั้นน่ะคุณนุ
ก็ ครับ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ก็คิดว่าคนไทยน่าจะเห็นด้วยกับท่าน แล้วก็เห็นด้วยกับที่ ที่ประธานศรีบอกนะครับว่า การที่ทำให้คนชั่วเนี่ยไม่มีโอกาสทำชั่วได้ต่อไป ก็คือทำให้พวกมันเนี่ยหมดลมหายใจ อะ เห็นด้วยครับ ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งอะครับ ที่เป็นเรื่องที่คนไทยเอือมระอาเหลือเกิน อาจจะมองว่าเป็นเหมือนกับการดูเชียร์มวยอะครับ เรื่องบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กที่ตีกันนะครับ แล้วก็ออกมาแฉสาวไส้กัน ทีนี้คนก็เลยบอกว่า เอ๊ะ การซื้อขายตำแหน่งเนี่ยมัน มันนานนมแล้ว แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปตำรวจอะฮะ ก็เลยอยากจะถามท่านว่า พรรคเศรษฐกิจของท่านเนี่ยมีนโยบายที่จะปฏิรูปตำรวจไหมครับ?
ก็มันเป็นนโยบายข้อที่สี่ของผม นอกจากพอกฎหมายคอร์รัปชันแรงแล้วเนี่ยขบวนการยุติธรรมมันจะต้อง ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายได้นั้นกฎหมายมันไม่ศักดิ์สิทธิ์คุณนุคือตำรวจเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เขาจัดองค์กรมันผิดนะตั้งแต่สมัยพลเอกเผ่าศรียานนท์ผมจะเล่าประวัติให้ฟัง
ครับ
คือพลเอกเผ่าศรียานนท์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยท่านเป็นผู้การบกไอ้ท่านท่านเป็นทหารบกแล้วท่านก็แคนดิเดตตำแหน่งผู้การบกกับ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ เพราะนั้นเขาเลยจับพลเอกเผ่าเนี่ยย้ายมาโอนมาเป็นอธิบดีกรมตำรวจ คราวนี้พลเอกเผ่าเนี่ยก็เอาวิธีการจัดเนี่ยของ ทหารบกเนี่ยมาจัดกับตำรวจไงคุณนุ มีตำรวจตระเวนชายแดนมีพลล่มเมื่อก่อนมีตำรวจรถถังด้วยนะคุณนุ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ย จริงๆแล้วตำรวจเนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องจัดแบบนี้เพราะหน้าที่ตำรวจทหารเนี่ยมันคนละหน้าที่ทหารเนี่ยมันมีมันมีหน้าที่คือป้องกันรักษาประเทศเพราะนั้นมันมีสายการบังคับบัญชาแต่ตำรวจเนี่ยหน้าที่คือพิทักษ์สันติราษฎร์ก็คือจับผู้ร้ายเอาง่ายๆเพราะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีนายพลเยอะแยะขนาดนี้ มันต้องมีนายสิบ นะมีพลตำรวจมีนายดาบเนี่ยเยอะๆเพราะหน้าที่คือไปจับกลุ่มและจริงๆเนี่ยผมตั้งใจแล้วผมจะเอาอำนาจสอบสวนเนี่ยออกจากอำนาจจับกลุ่มของตำรวจเพราะวันนี้เนี่ยการที่สำนวนเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงรูปคดีเปลี่ยนความเร็วรถเปลี่ยนหลักฐานเนี่ยเป็นเพราะตำรวจเนี่ยเขามีอำนาจสองอำนาจในมือก็คือชงเองกินเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อขบวนการ ยุติธรรมต้นน้ำแบบตำรวจมัน มันผิดเพี้ยนเนี่ยพอไปถึงกลางน้ำไอตัวอัยการก็ทำอะไรไม่ได้เต็มที่แค่แค่ตีสำนวนกลับว่าให้มึงไปทำสำนวนมันใหม่สำนวนมันออกยิ่งไปถึงศาลเนี่ยท่านยิ่งลำบากใจใหญ่ เพราะท่านตัดสินตามรูปคดีตามพยานหลักฐานเพราะนั้นเนี่ยเราต้องเริ่มคือถ้าเราจะทำให้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ต้นกระบวนการยุติธรรมอย่างตำรวจเนี่ยมันต้องเป๊ะเพราะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าผม มีมีโครงการหรือมีแผนไปแล้วว่าถ้าเกิดพรรคเศรษฐกิจได้เข้าไปเนี่ย เข้าไปบริหารโดยเสียงข้างมากเนี่ยผมจะแก้กฎหมายตัวนี้คือผมจะแยกอำนาจสอบสวนออกให้ตำรวจมีอำนาจจับกุมอย่างเดียวส่วนอำนาจสอบสวนเนี่ยผมจะตั้งขึ้นมาอีกอีกหน่วยงานหนึ่งซึ่งจะเอาพิสูจน์หลักฐานทั้งหมดออกมานะครับ แล้วก็เมื่อตำรวจเมื่อเมื่อไอไอ ไอองค์กรไอที่ผมแยกออกมาเนี่ยมันจะทำหน้าที่ตรวจ ดี เอ็น เอ ตรวจตรวจเชื้ออสุจิตรวจเลือดตรวจลายนิ้วมือรวมทั้งพยาน บุคคลพยานเอกสารนะทั้งหมดเนี่ยก็รวบรวมไอ้เวลาเขาเจอว่าใครอยู่ในข่ายของในในหลักฐานก็จะบอกตำรวจว่ามึงไปจับในกอมาเพราะมันมี ดี เอ็น เอ อยู่ตรงนี้นะพยานเอกสารมันบ่งถึงไอ้คนนี้ก็ไปจับตำรวจก็มีหน้าที่คือคุมไอ้พวกเนี้ย ไปสอบ คือให้อัยการสอบหรือว่าอาจจะให้ไอ้หน่วยนิติเวชกลางเนี่ยสอบนะครับไอ้ที่จะแยกออกมาเนี่ยจากนั้นก็สำนุกสำนวนไปสองทางก็คือตำรวจควบคุมคนผิดไอ้หน่วยนิติเวชกลางที่เราจะทำใหม่เนี่ยก็รวบรวมพยานหลักฐานให้อัยการอัยการก็ส่งฟ้องศาล ตำรวจก็จะ มีหน้าที่คือควบคุมไอ้ผู้ต้องหาเนี่ยไปขึ้นศาลเมื่อศาลตัดสินเมื่อไหร่ตำรวจส่งให้กรมราชทัณฑ์ก็ถือว่าหมดหมดหน้าที่ตำรวจ นะแล้วการที่ เราจะลดอัตราในพลลงไปเนี่ยเราจะเอาเงินพวกนี้มาเพิ่มกำลังพลตำรวจกำลังพลในสิบแล้วผมจะขยายโรงพักให้ครอบคลุมพื้นที่เพราะวันนี้ตัวเมืองมันขยายไปเรื่อยอย่างอำเภอเมืองหนึ่งอ่ะนะเรามีโรงพักเดียวเนี่ยมันมันอาจจะไม่พอแล้วเพราะตัวเมืองมันมันขยายไปมีหมู่บ้านจัดสรรเวลาจะตั้งสามโรงพักอ่ะนะอย่างอำเภอเมืองเนี่ยก็เป็นสถานีภูธรอำเภอเมืองหนึ่งอำเภอเมืองสองอำเภอเมืองสาม คือตำรวจเนี่ยมันต้องครอบคลุมพื้นที่ให้ได้คุณนุ เพราะว่ามันจะได้ สามารถที่จะ บริหารจัดการความปลอดภัยได้นะครับ อย่างไอ้ตำรวจจราจรเนี่ยอาจจะต้องยกเลิกในซ้ำไป นะไอ้เซ็นใบสั่งเนี่ยก็ให้เอกชนเนี่ยมันเป็นคนเซ็นไอ้บริษัทเอกชนซึ่งต่างประเทศเขาใช้กันนะครับ ไอ้ไอ้ไอ้ไฟเขียวไฟแดงอ่ะต่อไปมันใช้ระบบ เอ ไอ แล้วคุณนุ มันไม่ต้องใช้คนน่ะคือส่วนถ้าทางไหนรถเยอะมันจะปล่อยทางนั้นนานถ้าทางไหนรถน้อยมันก็ยังไม่ปล่อย นะครับมันตอนนี้มันต้องใช้เทคโนโลยีหมดแล้วอ่ะ นะตำรวจบางอย่างตำรวจน้ำเนี่ยเราก็ต้องยกเลิกคุณนุ เหตุเกิดพื้นที่ตรงไหนก็ไอ้ตำรวจในพื้นที่เป็นคนรับผิดชอบ นะแล้วเราก็มารวมการเอาเอา เอาว่าเราจะขยายโรงพักเยอะๆแต่ไอ้นายพลเนี่ยต้องน้อยลง แล้วผู้กำกับสถานีเนี่ยก็แค่พันตำรวจเอก แต่ว่าไอ้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยผมอาจจะไม่ให้มียศอธิบดีตำรวจทำแบบ ดี เอส ไอ แล้วถ้าใครอยากจะเติบโตจากโรงพักขึ้นไปอยู่ในไอ้กรมตำรวจเนี่ยก็เปลี่ยนจากยศมาเป็นขั้น นะครับมันจะได้เลิกวิ่งเต้นกันไงคุณนุเพราะว่าตอนนี้นายพลมันเยอะเพราะนายพลมันเยอะเนี่ย มันมีอำนาจเยอะมันก็เลยซื้อขายตำแหน่งกันมันมันเป็นไปหมดเลย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเมแล้วพอเพิ่มมาตราหนึ่งห้าเจ็ดกับคอร์รัปชันเป็นประหารชีวิตเนี่ยผมเชื่อว่าไอ้คนประหารชีวิตมันคิดหนัก ไอ้ไอ้ไอ้คนที่ไอ้คนที่คิดจะโกง เพราะมันตายจริงนะบางบางคนมาบอกว่าอ้าวแล้วทำแบบนี้ไอ้พวกตัวเล็กตัวน้อยส่วนใหญ่มันมันจะตายไม่ถึงตัวใหญ่ก็ไอ้ตัวเล็กตัวน้อยมันอาจจะมันอาจจะมันอยากจะทำความผิดก็ให้มันตายไปจนมันตายหมดแล้วไอ้คนที่คิดจะทำนี้มันตายหมดแล้วไอ้ตัวใหญ่อ่ะมันก็ไม่มีใครใช้ถูกไหมคุณนุ
ครับ
สุดท้ายวันหนึ่งมันลงมาทำผิดเองมันก็ตายเองมันก็ต้องเป็นแบบนี้ฮะ
ครับ ก็ถือว่าท่านพลเอกรังษีเนี่ยตีเข้าที่แสกกลางนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิรูปตำรวจ โดยการที่จะเอาการสืบสวนเนี่ยออกจากตำรวจนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คนก็พูดกัน ก็หวังว่าท่านจะทำได้ แต่ทีนี้คำถามก็คือว่า ท่านจะกล้าทำหรือเปล่าครับ เพราะว่าอุปสรรคมาเยอะเหลือเกิน ผ่านนายกมาต้องหลายคน ไม่มีใครกล้าทำสักทีอะฮะ องค์กรตำรวจเหมือนเป็นมาเฟีย ไม่มีใครกล้าแตะ ไม่มีใครกล้าจัดการนะครับ
คือแบบนี้ถ้าประชาชนให้ความไว้วางใจพรรคเศรษฐกิจเนี่ย นะครับถ้าผมได้เสียงข้างมากแล้วมาดูว่าผมจะกล้าทำไหมเพราะที่ผ่านมา นายกชื่ออะไรไม่รู้แต่ผมพลเอกรังสีพูดยากอ่ะมันต้องเสียงข้างมากเพราะการแก้กฎหมายในสภาเพราะผมและผมเชื่อว่ามันจะมีแรงต้านเยอะคุณดู ผมยังกลัวเลยได้เสียงข้างมากและไอ้คนของผมมันจะเป็นงูเห่าอีกก็แบบ
อ่ะ
แต่ว่าเราปล่อยแบบนี้ไว้ไว้ไม่ได้คุณนุ
ก็
ประเทศเรามันไปต่อไม่ได้จริงๆนะครับ
ครับ
ศักยภาพการงานก็ต่ำนะครับโกงก็ทั่วบ้านทั่วเมืองนะแล้ว ทุกอย่างออกมาเนี่ยดูเนี่ยอ่ะวงการตำรวจก็ทะเลาะกันเละตุ้มเป๊ะอ้าวเอาคนไปติดคุกมันดันสั่งสั่งคนไปล่อกันในคุกได้อีก ถูกไหมครับมัน
ครับ
มันเหมือนกับเป็นคาราโอเกะแล้วมันมันมันไม่ใช่คุกแล้วผมว่ามันมีร้องเพลงกันด้วยนะไอไอในห้องนี่มันร่วมเพศกัน อาจจะมีสตูดิโอมาติเพกอย่างดีใช่ไหม
ก็สำหรับคนที่ ได้ฟังท่านพลเอกรังษีพูดแล้วนะครับ เรื่องหนึ่งท่านจะจัดการเรื่องการประหารชีวิตนะครับ คนที่ถูกโกงประหารชีวิตจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำเหมือนที่ประเทศจีนที่เคยมีปัญหาคอร์รัปชันเยอะๆ สุดท้ายแล้วการประหารชีวิตจริงๆ ตัดคอจริงๆ ฉีดยาให้ตายไปจริงๆเนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาได้อย่างเบ็ดเสร็จจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้ท่านพลเอกรังษีเนี่ยมาแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้เนี่ยก็เลือกท่านนะครับ แล้วก็เรื่องของการปฏิรูปตำรวจก็ถือว่าท่านเป็นพรรคการเมืองแรกๆที่กล้าพูดเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปตำรวจนะครับ ก็เอาเอาเป็นว่าถ้าใครอยากสนับสนุนแนวความคิดนี้ก็ไปเลือกท่านเองนะครับ ก่อนจากกันต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนในการของเรานะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าคอที่ไทย ถั่งเช่าหมอเกษตร สนใจติดต่อได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า หรือว่า ไลน์ แอดคอที่ไทยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ กับรายการถามได้จัญจริงๆเรามี สัมภาษณ์พลเอกรังษีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ดูกันวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ